คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด อือหือ ใครเคยอยู่โมเมนต์นี้บ้างนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่พราวจะมาแบ่งปันก็คือ ทำยังไงนะคะ ทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนที่ถูกรัก อ่า นะคะ เอ่อ ถ้าพูดถึงคนที่แบบ คนน่ารักอ่ะ ยืนเฉยๆ ยังไงเขาก็รักนะคะ เคย เคยสังเกตไหมคะว่า เอ่อ บางคนนะคะ ผู้หญิงบางคนหรือว่าผู้ชายบางคนน่ะ คือแบบแค่เราเห็นไกลๆนะ คือแบบแค่เขาอยู่เฉยๆ ยืนเฉยๆ นั่งเฉยๆ เรารู้สึก เฮ้ย ทำไมคนนี้น่ารักจัง ทำไมคนนี้ดูดีนะคะ หรือว่าคนบางคนเนี่ย เวลาที่ อยู่ในที่ทำงานหรือว่าไปที่ไหนๆนะคะ ผู้ใหญ่รักนะคะ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่ชอบ มันมีอะไร มันมีอะไรที่แตกต่างแน่นอนนะ หรือว่าเวลาที่เราดูซีรีส์ ซีรีส์เกาหลี โอ้โห คือแบบพระเอกนางเอกนะคะ ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวานะคะ หันหน้าหันหลัง คือรู้สึกดีไปหมดนะคะ รู้สึกน่ารักไปหมด คือแบบเขาไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็รู้สึกแบบ รักแล้วอะ เขาไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็แบบปลื้มเขาแล้วอะ การที่เราทำยังไงนะคะ ถึงจะกลายเป็นคนที่ถูกรักนั่นเองค่ะ น่ารักนะคะ คนที่น่ารักที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ เขาก็รักอะไรเงี้ย ไม่ว่า ไม่ ไม่ว่าจะยืนเฉยๆเนี่ย คนเห็นคนก็รู้สึกชอบนะคะ เอ่อ จะมีอยู่สองแบบ ต้องบอกว่าจะมีอยู่สองแบบ อย่างแรกเนี่ยคือเขาน่ารักโดยธรรมชาติ คือน่ารักจาก เอ่อ จากกา น่ารักจาก inner ข้างใน น่ารักด้วยความเป็นตัวตนของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาแสดงออกอะไร เวลาที่เขาจะทำอะไรนะคะ มันก็ดูน่ารักไปหมด เพราะว่ามัน มันดูเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเขาอะ เพราะนั่นมันคือตัวเขานะคะ มันก็เลยคนที่เห็นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้น่ารัก คนนี้แบบดูดี มันเลยรู้สึกว่าเราอยากจะชอบเขา อยากจะรักเขานะคะ คำว่ารักในที่นี้เนี่ย พราวไม่ได้หมายถึง เอ่อ ในแบบของ ในแบบของผู้หญิงผู้ชายสามีภรรยาเพียงอย่างเดียวนะคะ คือความรักในทุกๆแบบ ทุกรูปแบบ ความรักในทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ความรักจากที่ผู้ใหญ่เมตตาเรา คือเห็นแล้วชอบ เห็นแล้วถูกชะตา บางทีเราเห็นใคร เห็นผู้หญิงบางคน เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน แต่เห็นผู้หญิงบางคนเรารู้สึกถูกชะตา ชอบอะ อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือ เอ่อ ความ ความเป็นคนน่ารักโดย inner จากข้างในนะคะ ความเป็นคนน่ารักจาก จากสิ่งที่เขาเป็นจากตัวตนของเขาเอง มันเลยดูเป็นธรรมชาติ มันเลยดูน่ามอง น่าค้นหานะคะ แต่จะมีอีกแบบหนึ่งคือ เอ่อ คนที่น่ารักโดยการสร้าง สร้างขึ้นมา สร้างตัวตนขึ้นมา สร้างเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นคนน่ารักนะคะ คนที่น่ารักจากการที่เราสร้างขึ้นมา เราอยากเป็นคนน่ารัก แต่ว่าเราสร้างความน่ารักขึ้นมานะคะ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะขัดกับขัดกับการเป็นตัวตนของเรานะ การเป็นตัวตนของเรา เราพยายามทำทุกอย่างละเมียดละไม เราพยายามทุกอย่างพิถีพิถัน แต่ว่ามันขัดจาก inner ข้างใน มันขัดจากความเป็นตัวตนนะคะ ของเรา เพราะฉะนั้น เวลาที่เราลงมือทำ เวลาที่เราลงมือทำ หรือว่าเวลาที่เราจะทำอะไรนะคะ ทุกอย่างมันจะดูขัด เราจะรู้สึกกดดัน เราจะรู้สึกไม่อิสระ คือทุกอย่างมันดูไม่เป็นธรรมชาติไปหมด เพราะว่าเราพยายามสร้างจากสิ่งที่เราไม่ได้เป็น แล้วคน แล้วคนที่แบบพยายามสร้างให้เป็นคนน่ารัก หรือว่าพยายามสร้างให้ตัวเองเป็นคน perfect ทำได้ไหม ทำได้ แต่ว่าเราต้อง เราต้องรู้สึกว่าสิ่งที่เรา สิ่งที่เราอยากทำขึ้นมา หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็น มันเป็น inner ของเราจริงๆ อย่างเช่น เราเป็นคนพูดเยอะ เราเป็นคนไม่ละเอียดอ่อน เอ่อ เราเป็นคนที่แข็งกระด้าง เราสามารถฝึกได้นะคะ ฝึกได้ตรงที่ให้เราเป็นคนละเอียดอ่อนขึ้น ให้เรา เอ่อ ดู ดู soft ลง หรือไม่ก็ เรา เราทำในแบบที่เป็นเรา แต่ว่าจะเพิ่มความนอบน้อมนะคะ ความนอบน้อม การถ่อมตนนะคะ การถ่อมใจ ให้ ให้รู้สึกเบาลง soft ลง ให้ใจเรารู้สึกละเอียดอ่อนนะคะ ให้ใจเรารู้สึกละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้สามารถฝึกได้ ฝึกให้เราเป็นคนน่ารักในแบบของเรานะคะ ในแบบของเรา เอ่อ ความเป็นตัวตนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเห็นตัวตนของเรา ตัวตนของเราข้างในอ่ะ ที่มันน่ารักจากภายในนะคะ เวลาที่คนอื่นมองอ่ะ เหมือนที่เรามองใครสักคนแล้วเรารู้สึก เอ้ย คนนี้น่ารักอ่ะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ นะ สำหรับคนน่ารักนะคะ สำหรับคนน่ารักอาจจะไม่ต้องพยายามเยอะที่จะต้องทำให้ ทำให้ใครนะคะ เอ่อ ทำให้เป็นคนที่ถูกรัก อ่า อาจจะไม่ต้องพยายามเยอะในการที่จะทำให้ ให้เป็นคนที่ถูกรักนะคะ เอ่อ คนที่น่ารักแล้ว แล้วคนอื่นเขารักนะคะ คนอื่นเขาชอบ คนอื่นเขา เอ่อ รู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้นะคะ แต่ถ้าคนที่เขาน่ารักคนเนี้ย เขารู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นให้ ความรักที่คนอื่นมอบให้ เขารู้สึกว่า เอ่อ เขามองไม่เห็นความรักตรงนั้น หรือว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นให้รอบข้างเนี่ย มันเป็นความรักนะคะ ไม่รู้สึกถึงความรักนั้นนะคะ ก็เท่ากับว่าขาดอยู่ดีนะคะ มันไม่สามารถเต็มเติมเต็มข้างในของเขาได้อยู่ดีนะคะ แต่ว่าพราวจะมาพูดถึงตอนท้ายนะคะ ว่าทำยังไงเราถึงจะเติมเต็มความรักที่เรารู้สึกเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มสักทีนะคะ ตอนท้ายเดี๋ยวพราวจะมาสรุปให้ฟังค่ะ ต่อไปอีก เอ่อ อีกคนนึง คนไม่ใช่ทำยังไงก็ผิดนะ พยายาม พยายามทำทุกอย่างนะคะ ให้เขารักเรานะ ให้เขารักเรา ทำดีก็แล้ว ดูแลก็แล้วนะคะ หรือว่าพยายามซื้อของดีๆให้เขา ซื้อเสื้อผ้าดีๆให้เขา คือพยายามทุกอย่าง ยังไงมันก็ผิด หรือว่ายังไงเขาก็ไม่รักเราอยู่ดีนะคะ จะบอกว่า เอ่อมันไม่มันไม่ใช่ตั้งแต่ต้นแล้วคือเราไม่ใช่สำหรับเขาตั้งแต่ต้นแล้วหนึ่งนะคะ สอง สองเราเราต้องเหนื่อยกับการพยายามเพราะเรา เอ่อเพราะเรารู้สึกเราขาดความรักนะเราขาดความรักเราจึงต้องพยายาม พยายามทำเพื่อที่จะให้เขาเอ่อเข้ามารักเราเข้ามาชอบเรานะคะเราพยายามทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะให้คนนั้นมาชอบเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะเราเหนื่อย เราท้อเราหมดหวังเราสิ้นหวังทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าทำเท่าไหร่มันก็เหนื่อยเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความรักตอบแทนทำเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกรักสักทีนะคะ ต้องทำยังไงหรือว่าคนที่น่ารักอยู่แล้วแต่ว่า รู้สึกข้างในมันไม่เต็มอ่ะรู้สึกความรักที่เราได้รับมันยังไม่มันยังไม่เติมเต็มเราสักทีนะคะ วันนี้นะคะพราวมีวิธี <laughs> อยากให้คุณแฟนเข้าใจจังเลยอะ <laughs> แต่เขาก็เป็นแบบของเขาไงเปลี่ยนเขาไม่ได้นะต้องเปลี่ยนตัวเอง <laughs> นะคะวิธีที่จะทำให้เอ่อเราเป็นคนที่ถูกรักนะคะเป็นคนที่ถูกรัก อย่างแรกเลยอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราต้อง เราต้องเข้าใจก่อนอะว่าความรักความรักจริงๆที่เราต้องการนะหรือว่าความรักจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะ ความรักที่อิ่มเอมความรักที่มีความสุขความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เอ่อความรักที่รู้สึกเบิกบานใจนะคะถ้าเรารู้สึกแบบเนี้ยอยู่ข้างในอยู่อยู่ภายในใจเนี่ยเราจะไม่รู้สึกขาดนะเราจะไม่รู้สึกต้องเรียกร้องความรักจากใครเราจะรู้สึกว่าโหมันโคตรอิ่มมันโคตรมีความสุขมันเบิกบานจะเดินไปไหนก็มีความสุขนะคะจะทำอะไรมันก็มีความสุขมันรู้สึกเบิกบานอยู่ในใจอยู่ข้างในแล้วคิดดูสิคะว่า เวลาที่เรารู้สึกแบบเนี้ยแล้วเราเดินไปที่ไหนนะ เวลาใครเห็นแบบ มันก็อุ้ยทำไมคนนี้แบบดูออร่าทำไมคนนี้ดูมีความสุขทำไมเราอยากอยู่ใกล้ทำไมเราอยากรักทำไมเราทำไมเราชอบแบบนี้พอคนอื่นเห็นนะพอคนอื่นเห็นหรือว่าเวลาเราเห็นใครที่ เอ่อที่มีความรักเติมเต็มอยู่ข้างในหรือว่ามีความไนท์มีความแบบเบิกบานสดชื่นภายอยู่ภายในจากความรักของเขานะ เราจะรู้สึกชอบนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ การเติมเต็มนะคะการเติมเต็มความรัก ที่เบิกบานสดชื่นนะคะสดชื่นสมหวังเบิกบานใจไม่มีเงื่อนไขนะคะ คือเราต้องเรียนรู้ความรักแบบนี้แล้วเราก็ต้องเข้าใจนะคะอย่างแท้จริงความความรักในแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ความรักในแบบเนี้ยที่สำคัญคือรู้สึกยังไงนั่นเองนะคะสิ่งต่อมาสิ่งต่อมาที่เราต้องทำเพื่อที่จะทำให้เราให้เรารู้สึกนะคะเป็นคนน่ารักขึ้นมานะคะเป็นคนน่ารักขึ้นมาก็คือนะคะก็คือ เราต้องเราต้องรู้จักให้ ให้อะไรให้ความรัก ข้างในเราขาดใช่ไหม ทำไม เอ่อหลายคนอาจจะคิดว่าพอมันขาดเราต้องหาเข้ามาเติมให้เต็มพอเรารู้สึกว่าเราขาดความรักเราอยากได้ความรักเราแบบไปแสวงหาความรักแสวงหาคนที่รักเราพอใครไม่รักเรารู้สึกน้อยใจพอใครไม่รักเราเรารู้สึกหมดหวังหดหู่นะคะพอถูกทอดทิ้งเขาไม่รักตอบเราโอ้โหนะคะทุกทนทุกทรมานนะคะ เพราะฉะนั้น การเติมความรักให้กับตัวเอง เพื่อที่จะให้หัวใจของเราเต็มขึ้นมาก็คือ <laughs> ก็คือ การที่เราให้ความรัก ให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ให้ความรักในแบบที่ไม่หวังผลตอบแทนน่ะคือให้ให้กับทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นให้กับลูกไม่ว่าจะเป็นให้กับเพื่อนหรือว่าทุกคนที่เดินผ่านที่เรารู้จัก ยิ้มให้เขาให้เขาด้วยความจริงใจคือให้ความรักให้ไปเรื่อยๆนะให้ทุกๆวันเพื่อที่จะให้หัวใจของเราเติมเต็มขึ้นมานะ พอหัวใจเราเติมเต็มขึ้นมาโอ้โหคราวนี้แหละบอกได้เลยหัวใจเราจะรู้สึกอิ่มเอมเราจะรู้สึกมีความสุขนะคะ เราจะรู้สึกแบบมันเบิกบานอะนะคะให้ให้ด้วยความรักโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือแบบมันเต็มอิ่มนะคะเคย เอ่อเคยรู้สึกไหมคะว่า เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งช่วยใครสักคนหนึ่งหรือว่าเวลาที่เราให้อะไรใครสักคนที่ที่ที่ไม่ใช่ความรักก็ได้นะคะเป็นสิ่งของแต่เรารู้สึกว่าเราให้ไม่หวังผลตอบแทนให้แล้วเรามีความสุขอ่ะเขาไม่ต้องทำอะไรให้เราก็ได้แต่เรารู้สึกมีความสุขมันอิ่มเอมในใจเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยคือแบบให้ความรัก ให้สิ่งดีๆกับผู้คนกับคนอื่นๆคนใกล้ตัวที่สำคัญคือที่สำคัญที่สุดคือคนใกล้ตัวของเรานะสำคัญมากนะพอให้ไปเรื่อยๆให้เยอะๆข้างในมันอิ่มเอมข้างในมันอิ่มเอมข้างในมันเบิกบานความรักมันเติมเต็มนะคะ เนี่ยแหละคือการเข้าถึงความรักแล้วแล้วมันจะเข้ากฎแรงดึงดูดเลยนะคะ กฎแรงดึงดูดก็คือเอ่อเราจะดึงดูดในสิ่งที่เรารู้สึกเราจะดึงดูดในสิ่งที่เราเป็นนะในสิ่งที่เรารู้สึกและในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราเห็นนะข้างในเรารู้สึกเติมเต็มข้างในเรารู้สึกอิ่มเอมข้างในเรารู้สึกถึงความรักนะยังไงความรักที่แบบความรักที่มันที่มันสดชื่นเบิกบานหรือความรักจากคนที่เขาต้องการให้ความรักเราจริงๆเนี่ยยังไงมันเดินเข้ามาหาเราแน่นอนนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะที่พราวอยากจะเน้นเน้นย้ำขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ <laughs> ขีดเส้นใต้ก็คือการให้ ความรักกับตัวเองคนคนนี้แหละคนคนนี้แหละพราวเนี่ยแหละหรือว่าตัวเราเนี่ยแหละนะคะ ให้ ให้ความรักกับเขาทุกๆวันนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือการเห็นคุณค่าของตัวเองเราคู่ควรบอกกับตัวเองเลยว่าเราคู่ควรเราโคตรคู่ควรเลยกับคนดีๆอ่ะ เราโคตรคู่ควรเลยกับสิ่งดีๆอ่ะนะคะบอกกับตัวเองนะคะ อาจจะแบบนั่งหน้ากระจกนะคะนั่งหน้ากล้องก็ได้ใครชอบถ่ายรูป ถ่ายรูปนะคะ เปิดกล้องแล้วก็พูดกับตัวเองก็ได้ หรือว่าหน้ากระจกนะคะ บอกกับตัวเอง เฮ้ยพราว พราวโคตรคู่ควรเลยอะ โคตรคู่ควรกับคนที่รักพราวอะ โคตรคู่ควรกับสิ่งดีๆอะ พราวเป็นคน เอ่อ พราวเป็นคนน่ารัก พราวเป็นคน nice พราวเป็นคนนิสัยดี คือแบบชื่นชมเขานะคะ ชื่นชมเขา ชื่นชมตัวเองเนี่ยแหละนะ ชื่นชมตัวเอง แล้วบอก แล้วบอกกับคนคนนี้แบบ พราวคู่ควรกับคนที่ดีนะ คู่ควรที่สุดนะคะ แล้วฉันรักเธอนะพราว ฉันรักเธอมาก ฉันรักเธอมากพราวนะ บอกกับตัวเองแบบนี้ เรารู้สึกเข้าไปข้างในเลย รู้สึกเติมเต็มความรักให้กับตัวเองนะคะ เติมเต็มเข้าไปทุกๆวัน วันละนิดวันละหน่อยนะ วันละนิดวันละหน่อย วันละเล็กละน้อยนะคะ เวลาที่ข้างในเรารู้สึกเติมเต็ม ข้างในเรารู้สึกเต็มและฟูขึ้นมา โอ้โห คราวนี้แหละ บอกได้เลยว่าคนที่รักยืนเฉยๆยังไงก็รักนะ นั่งเฉยๆแบบนี้ยังไงเขาก็รัก <laughs> นะคะ นะคะ แค่ยิ้มให้นิดเดียวเขาก็รักนะ เพราะว่าข้างในความรักข้างในมันเต็ม เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองนะ กดแรงดึงดูดเลยค่ะ ทำงานทันทีนะคะ กดแรงดึงดูดทำงานทันทีนะคะ เราจะได้ เราจะเป็นนะคะ เราจะได้รับในสิ่งที่เรารู้สึก เราจะได้รับในสิ่งที่เราเห็น เห็นและรู้สึกด้วยนะ ต้องเป็นการเห็นและรู้สึก รู้สึกในที่นี้คือความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกันนะ สุดท้ายเนี่ยนะคะ พอข้างในเต็ม ข้างในมันอิ่มเนี่ย เราจะรู้สึกถึงความรู้สึกที่ว่า เอ่อ การเป็นคนที่ถูกรัก และได้รับความรักในตัวของเราเอง ในคนคนเดียวกันนะ เนี่ยแหละ เมื่อไหร่ที่ข้างในเรารู้สึกแบบนี้เต็ม เต็มไปด้วยความรักนะคะ เรารู้สึกได้ทันทีเลยนะคะว่า โห เราได้รับความรักนะคะ เราได้รับความรัก เราถูกรัก แล้วเราก็ได้รับความรัก ในคนคนเดียวกัน เราเข้าใจแล้วนะคะ เราเข้าใจแล้ว ถ้าเปรียบก็คือ เอ่อ อีกคำพูดหนึ่ง อันเนี้ยที่หลายคนเคยได้ยินที่มีคนบอกว่าจักรวาลภายนอก จักรวาลภายใน พระเจ้าภายนอก พระเจ้าภายใน คือสิ่งเดียวกันนะ รัก การได้รับความรักกับการถูกรักในตัวคนเดียวกันน่ะ ในคนคนเดียวกันน่ะ เหมือนกันเลย คือสร้างจากข้างใน เราต้องรู้สึกจากข้างในก่อนนะคะ เราต้องรู้สึกจากข้างในก่อน ค่ะเนี่ย การลงมือปฏิบัตินะคะ สำคัญที่สุดนะคะ การจะเป็นคนที่ถูกรัก การที่เราจะยืนเฉยๆแล้วเขารัก <laughs> แล้วเขารักนะคะ เราต้องรัก เราต้องเริ่มตั้งแต่ตัวเรา เริ่มที่ตัวเรานะคะ รักที่ตัวเองนะคะเติมเต็มที่ตัวเองก่อนนะคะ เริ่มต้นจากตัวเราดีที่สุดและง่ายที่สุดค่ะนะคะฝากผลงานหรือว่าฝากเพจพราวด้วยนะคะที่ชื่อว่านะทุกสรรพสิ่งคือความรักมันเป็นเช่นนั้นจริงๆทุกสรรพสิ่งในโลกนี้นะคะคือความรักโดยจุดกำเนิดจากตัวเรานะคะเริ่มต้นจากตัวเรานะคะ พราวสนับสนุนให้คนรักกันค่ะสนับสนุนให้ทุกคนมีความรักซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ พบกับพราวโอกาสหน้านะคะครั้งหน้าได้ใหม่สำหรับวันนี้นะคะพราวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ